สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ทุกๆคนครับ วันนี้ครับพบกันกับช่อง Unif Channel นะครับ หรือ Unif นะครับถ้าใครได้ดูคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพวกเราด้วยนะครับ แล้วก็เราก็ไปพบกันกับวันนี้วิถีแบบบ้านๆใช้คำว่าวิถีอีสานไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นวิถีแบบการกินแบบ ง่ายๆทำง่ายๆนะครับ เราไปดูกันเลยครับวันนี้ เมนูอะไรนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูนะครับ เมนูนั้นคือ นาน เมนูอันนี้ครับ เมนู หมูแดดเดียว วันนี้ มัน เราต้องทำการแก้ไขอย่างเร่งด่วนครับ
ชอบกดไลค์ถ้าใช่กด love อย่าลืมนะครับ subscribe เราด้วยนะครับ
หมูแดดเดียววันนี้เป็นหมูแดดเดียวที่เรานั่งเฝ้าทนุถนอม อ่า เขาเรียกว่า ยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมเลยนะครับวันนี้ วันนั้นเราต้องกินให้ได้นี่นี่นี่คือเป้าหมายของวันนี้นะครับ ศัตรูของ เอ่อเนื้อแดดเดียวของเรานะครับนั่นคืออีกา ครั้งที่แล้วที่เราลงคลิปไป ที่ว่าทำหมูแดดเดียวพริกไทยดำใช่ไหมครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆยังยังจำได้ใช่ไหมครับ เคสนี้ก็คือเรา อ่าหายไปมาสักสามชั่วโมงนะครับ ไป นั่งทำสมาธิ ตอนกลางวัน สามชั่วโมงนะครับ <laughs> ผลปรากฏว่ากลับมาอีกที หมูแดดเดียวเราเหลือแต่ เขาเรียกว่าอะไรนะครับตะแกรงที่ที่ที่ตากมันหายไปเลยครับมันหายตะทานหายไปก็เลยคราวนี้ จำได้ว่าครั้งที่แล้วเนี่ย ต้องมาแก้ตัวเพราะว่าครั้งที่แล้วนี่แบบว่าเราใส่สูตรแบบอะไรเยอะมากครับ ใช้ว่าสูตรได้ไหมเรียกว่านะส่วนผสมเยอะครับองค์ประกอบเยอะมากนะครับแบบหอมหวนชวนรับประทานเชียแต่เราไม่ได้เฝ้าคราวนี้ก็เลยมาแก้ตัวใหม่นะครับได้หมูแดดเดียวนะครับทำเอง แต่เครื่องปรุงอาจจะน้อยกว่าครั้งที่แล้วนะครับอันนี้ก็แต่อย่างน้อยก็ยังเหลือครับวันนี้เรานั่งเฝ้าตีลังกาเฝ้าเพราะตัวฉกาจกำลังบินเพ่นพ่านอยู่ในเวลานี้ที่เรากำลังถ่ายทำอยู่นะครับ เพราะนั้นก็ เราไม่ได้ว่าเขานะครับ <laughs> เขามาจ้องเราเราก็พยายามจ้องเขาเหมือนกันนะครับตอนนี้นะครับอ่านะครับก็ อย่าลืมนะครับมากินด้วยกันครับถ้าใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพวกเราด้วยช่อง Unif Channel สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ